นี่คือสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่คล้ายคนกับลิงรวมกัน ถ้าเจอมันในป่าอย่าให้มันเห็นตัวนะครับ ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมัน บาตูตุดเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับชนิดหนึ่งที่พบในประเทศเวียดนามครับ มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ มีความสูง 7 ฟุต และมีขนปกคลุมทั้งตัว ไม่มีหางลำตัวเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อลักษณะคล้ายกับบิ๊กฟุตแต่ตัวจะเล็กกว่ามาก บาตูตุดเริ่มเป็นที่รู้จักของโลกตะวันตกจากทหารผ่านศึกชาวอเมริกันที่รบในสงครามเวียดนามเมื่อ 40 ปีที่แล้วครับ โดยบอกว่าเป็นสัตว์ที่คล้ายกับมนุษย์อาศัยอยู่ตามภูเขาสูง และจะทำร้ายผู้ที่พบเห็นโดยการทุ่มหินใส่ เรื่องราวของบาตูตุดเป็นที่เล่าขานกันรุ่นสู่รุ่นของชาวพื้นเมืองเวียดนาม โดยเล่าว่าถ้าถูกมันจับไปแล้วจะถูกจับกินเป็นอาหาร มีการรายงานว่ามีการพบเห็นมันมากที่สุด คือบริเวณป่าดิบทึบในตอนกลางของเวียดนามที่ติดกับชายแดนลาว โดยเฉพาะที่ราบสูงอาจเป็นไปได้ว่าเป็นที่อยู่ของมันครับ อีกทั้งยังมีการพบเห็นรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ สันนิษฐานว่าอาจเป็นรอยเท้าของบาตูตุด โดยเป็นรอยเท้าที่มีความสมบูรณ์มากโดยมีความยาวกว่า 1 ฟุต หรือจริงๆแล้วบาตูตุดอาจจะเป็นมนุษย์ยุคโบราณ หรืออาจเป็นคนป่าที่ยังไม่สามารถสำรวจถึงก็เป็นไปได้ครับ นี่คือสัตว์ประหลาดสุดอันตรายและมันคือตำนานอสุรกายแห่งออสเตรเลีย ที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมารุ่นสู่รุ่นครับ บันยิบเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานพื้นบ้านของชาวอบอริจินครับ ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของชาวออสเตรเลีย ซึ่งแปลได้ว่าเป็นปีศาจหรือวิญญาณชั่วร้ายครับ มันเป็นเหล่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในแหล่งน้ำจืด ซึ่งใครที่ลุกล้ำเข้ามาในถิ่นของมัน มันมักจะทำร้ายจนเสียชีวิตและจับกินเป็นอาหาร ลำตัวของมันมีความยาว 12 ฟุต มีสี่ขาและมีลำตัวขนาดใหญ่ มีเกล็ดปกคลุมไปจนถึงกลางหลังหน้าตาคล้ายสุนัข แต่หลายคนก็บอกว่ามันคล้ายกับไดโนเสาร์หรือสัตว์เลื้อยคลานมากกว่า เรื่องราวของบันยิบถูกพูดถึงมาตั้งแต่ปี 1800 ครับ และในปี 1847 พิพิธภัณฑ์ออสเตรเลียได้รับหัวกะโหลกของสิ่งมีชีวิตประหลาดทำให้หลาย ๆ คนเชื่อว่าเป็นศีรษะของบันยิบครับ และในปี 1872 มีการรายงานว่า พบบันยิบปรากฏตัวในทะเลสาบที่นิวเซาท์เวลส์และมีการรายงานการพบเห็นอยู่บ่อยครั้งมาก ๆ ผู้พบเห็นต่างให้การตรงกันว่ามีหัวกลมคล้ายสุนัข มองเผินๆเหมือนแมวน้ำที่ว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่วครับ ส่วนบางคนก็ให้ความเห็นว่ามันอาจจะเป็นสัตว์ในยุคโบราณที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นไปได้ครับ คุณรู้จักบิ๊กฟุตไหมครับ มันคือสัตว์ประหลาดตัวใหญ่คล้ายกับลิงยักษ์สูงหลายฟุต ที่ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ครับ ตำนานของบิ๊กฟุตเกิดขึ้นในปี 1924 บนเทือกเขาเซนต์เฮเลนในรัฐวอชิงตันดีซีครับ โดยเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนงานเหมือง 4 คน ที่ทำงานขุดทองในหุบเขาแอฟแคนยอน พวกเขาทำงานที่นี่มาแล้ว 6 ปีโดยอาศัยรวมกันในกระท่อมกลางป่า พวกเขาเล่าว่ามักพบรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ลำธารพร้อมกับได้ยินเสียงหวีดร้องแปลกๆที่กลางดึกเสมอครับจนกระทั่งพวกเขาพบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ป่าตอนกลางคืน มันมีร่างกายที่ใหญ่โตสูงประมาณ 7 ฟุตมีขนสีดำ ก่อนที่พวกเขาจะยิงปืนไปที่มันจนมันวิ่งหนีเข้าไปในป่า พอรุ่งเช้าพวกเขาทั้งหมดจึงรีบกลับไปที่เมือง และเรื่องราวที่พวกเขาเล่าก็แพร่กระจายไปทั่วเมืองและทั้งประเทศครับ ต่อมานักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์ ต่างพากันเดินทางไปที่กระท่อมของพวกเขา เพื่อหาหลักฐานของสัตว์ร้ายแต่มันก็ไม่เคยปรากฏตัวออกมาอีกเลยครับ ถึงแม้จะมีหลักฐานปรากฏตัวออกมาอีกเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีใครที่มีหลักฐานชัดเจน ที่จะระบุการมีอยู่จริงของบิ๊กฟุตได้เลยครับ หรือที่จริงแล้วมันอาจจะไม่มีตัวตนอยู่จริง ๆ ก็เป็นไปได้ครับ นี่คือ Dark Watcher มันคือเงาลึกลับที่หลอกหลอนนักปีนเขาแคลิฟอร์เนียมากว่า 300 ปีครับ นานมาแล้วที่นักปีนเขาได้พบเจอกับเงาปริศนาท่ามกลางหมอกหนาทึบครับ บริเวณเทือกเขาซานตาลูเซียในรัฐแคลิฟอร์เนีย มันคือเงาที่มีรูปร่างคล้ายผู้ชายสูง 3 เมตร สวมหมวกและผ้าคลุมที่น่ากลัวและมีวงแหวนสายรุ้งล้อมรอบ และเงานี้มักจะปรากฏตัวในช่วงบ่าย ซึ่งมีหลักฐานว่านักปีนเขาพบกับเงาประหลาดเหล่านี้มากว่า 300 ปีแล้วครับ ย้อนกลับไปในช่วงปี 1700 ตอนที่ชาวสเปนเข้ามาที่นี่ พวกเขาเรียกเงาประหลาดเหล่านี้ว่า Dark Watcher ที่แปลว่าผู้เฝ้ามองจากความมืดครับ เรื่องราวของ Dark Watcher เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากที่มันได้รับการกล่าวถึงในเรื่องสั้นของนักเขียนชาวอเมริกัน จอห์น สไตน์เบคที่ถูกตีพิมพ์ในปี 1938 ตั้งแต่นั้นเรื่องราวของมันก็กลายเป็นตำนานและถูกเล่าขานสืบต่อกันมา และมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ได้พบกับผู้เฝ้ามองแห่งความมืดนี้ครับ แต่จริงๆ แล้วมันก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่เกิดจากการสะท้อนแสงอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลังของเรา จนทำให้เงาของเราไปพาดกับกลุ่มหมอกหรือเมฆที่ลอยต่ำอยู่ด้านหน้า ซึ่งที่จริงแล้วมันก็คือเงาของตัวเรานั่นเองครับ นี่คือเวนดิโก มันคือปีศาจวิญญาณชั่วร้ายตามความเชื่อของชาวอินเดียแดงครับ เวนดิโกมันคือปีศาจวิญญาณชั่วร้ายที่คอยเข้าสิงผู้คนให้กัดกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเองเป็นอาหารครับ มันมีร่างกายซูบผอมมีเขี้ยวยาวสีเหลือง สีของผิวหนังและกลิ่นตัวของมันเหมือนกับร่างไร้วิญญาณที่กำลังเน่าได้ที่ มันมีร่างกายที่ใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่ามันกินเนื้อมนุษย์ไปมากแค่ไหนครับ ตำนานของเวนดิโกยังส่งผลทำให้เกิดอาการทางจิตที่มีชื่อว่าอาการอยากกินเนื้อ เคยมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดที่รัฐแอลเบอร์ตาประเทศแคนาดาในปี 1879 คือสามีได้ทำการฆาตกรรมครอบครัวของเขาและนำเนื้อมารับประทาน โดยให้เหตุผลว่าเวนดิโกเข้าสิง จากนั้นเขาก็ถูกตัดสินประหารชีวิตครับ จริง ๆ แล้วเรื่องราวของเวนดิโกอาจจะไม่ใช่ปีศาจอย่างที่พวกเขาคิด แต่อาจจะเป็นคนของเผ่าใดเผ่าหนึ่งที่ถูกขับไล่เพราะทำผิดกฎของเผ่า จึงยังชีพด้วยการจับสัตว์หรือคนที่ผ่านมากินบ้างนำขนสัตว์มานุ่งห่มและนำกระดูกมาทำเป็นอาวุธ จนทำให้เกิดความหวาดกลัวและเกิดเป็นตำนานนั่นเองครับ นี่คือตำนานการเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาวของกลุ่มชาวไร่ ในปี 1955 ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกครับ ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมปี 1995 ได้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดครับ ที่ทำให้โลกได้รู้จักกับตำนานการเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากบิลลี่เลเทเลอร์ได้พบเห็นวัตถุบางอย่างบินผ่านท้องฟ้าไปเหนือหลังคาบ้าน วัตถุดังกล่าวมีสีเงินส่องแสงสว่างสดใส พวกเขาตกใจอย่างมากก่อนที่จะวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน และในเวลาต่อมาสุนัขก็เริ่มเห่าให้กับบางสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในบ้านของพวกเขาครับ ลักษณะที่พวกเขาเห็นคือมีความสูงประมาณ 2 ฟุตครึ่ง มีลักษณะคล้ายลิง มีใบหูที่ใหญ่โดดเด่น ขาลีบแขนยาว ดวงตาสีเหลืองสดใสและร่างกายเปล่งประกายราวกับโลหะเงิน ในตอนนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจคว้าปืนระดมยิงไปที่ร่างปริศนาที่ซ่อนอยู่ในความมืดทันที พวกเขาต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตประหลาดหลายชั่วโมงก่อนที่มันจะหายไปในความมืด ในที่สุดทุกอย่างก็สงบลงทุกคนจึงตัดสินใจขึ้นรถ และขับเข้าเมืองเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจ เหตุการณ์ดังกล่าวจึงกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก และถูกตั้งชื่อว่าเป็นการเผชิญหน้าที่แคลีฮอปกินสวิลล์ครับ นี่คือตำนานของสัตว์ประหลาดลึกลับยาว 20 ฟุต ที่ถูกโซน่าตรวจจับได้ในประเทศสหรัฐอเมริกาในหลายทศวรรษที่ผ่านมาครับ แชมป์มันคือชื่อของสัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบแชมเพนในรัฐเวอร์มอนต์ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ โดยชาวบ้านท้องถิ่นเชื่อว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับไดโนเสาร์คอยาว ที่คล้ายกับเนสซีที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้มาอย่างยาวนานครับ และทุกคนก็พยายามหาหลักฐานมาพิสูจน์กับการมีอยู่ของมัน และเมื่อไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์สัตว์ลึกลับที่ชื่อเคทีอ้างว่า เธอค้นพบหลักฐานการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ที่มีความยาวถึง 20 ฟุตหรือราว 6 เมตรครับ จากเรือของเธอที่ติดตั้งอุปกรณ์เครื่องโซนาร์ที่ใช้การส่งคลื่นเสียงความถี่สูงลงไปตรวจหาวัตถุใต้น้ำจนสามารถพบเห็นวัตถุประหลาดที่ระดับความลึก 43 ฟุต โดยใช้สิ่งที่ดูเหมือนครีบขับเคลื่อนตัวเองผ่านใต้น้ำถึงแม้ว่าหลักฐานที่พบจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ 100% ว่ามันคือแชมป์แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันมีความยาวถึง 6 เมตร และอาศัยอยู่ใต้ทะเลสาบแห่งนี้ สุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นสัตว์ในตำนานหรือสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ก็ไม่มีใครที่สามารถให้คำตอบเรื่องนี้ได้เลยครับ นี่คือเรื่องจริงของหญิงสาวชาวไร่ที่ได้พบเจอกับบิ๊กฟุตตัวเป็นๆจนกลายเป็นข่าวดังมากในช่วงเวลานั้นเลยครับ ย้อนกลับไปในคืนหนึ่งในปี 1981 แจ็คเกอลีนแลงได้ทำงานเป็นผู้ช่วยฟาร์มปศุสัตว์ในเมืองแมนิโทบาประเทศแคนาดาครับ มีคืนหนึ่งเธอได้สังเกตว่ามีม้าหลายตัวในคอกหายไป และเธอก็ได้ยินเสียงร้องประหลาดบางอย่างดังมาจากโรงนามันทำให้เธอกลัวมากแต่เธอก็ตามต้นเสียงนั้นไป เพื่อหาม้าที่หายไปแต่ก็ไม่พบม้าแต่กลับเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด เพราะสิ่งที่เธอเห็นนั้นมันไม่ใช่ม้าแต่มันคือสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มีขนหนา ยืนสองขาหัวและไหล่สูงกว่ากำแพงโรงนา แล้วมันก็คำรามขึ้นเธอตกใจมากและรีบวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเธอ ที่โรงนาอีกแห่งทั้งคู่กลับมาพร้อมกันแต่เจ้าตัวประหลาดก็ยังอยู่ที่นั่นครับก่อนที่มันจะกระโดดเข้าไปในคอกม้าข้างๆแล้วหนีหายไปในความมืด ทั้งคู่ได้ตามเจ้าของไร่มาช่วยแต่ก็ไม่พบตัวมันแล้วครับต่อมาในกลางดึกมีตำรวจสายตรวจได้เข้ามาบอกว่าม้าของพวกเขาได้หลุดออกไปข้างนอกเพราะมีเสารั้วหลายต้นถูกถอนออกไปอย่างปริศนาครับและก็ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่ถอนเสานั้นออกไปคืนนั้นสิ่งที่พวกเธอเห็นมันคือตัวอะไรกันแน่ใช่บิ๊กฟุตหรือเปล่าก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปครับมันคืออสุรกายรูปร่างครึ่งม้าครึ่งคนสุดน่ากลัว และตำนานของมันมีมาหลายร้อยปีแล้วครับทิกบาลังเป็นอสุรกายรูปร่างครึ่งม้าครึ่งคน มีส่วนหัวเป็นม้าท่อนล่างเป็นคนที่กำยำและตัวสูงใหญ่และมีความสูงเกือบ 3 เมตรครับมันสามารถปีนขึ้นต้นไม้ได้วิ่งและเดินได้อย่างเงียบเชียบ และมีพละกำลังมหาศาลถึงขนาดยกต้นไม้ได้เลยครับทิกบาลังนั้นมีเวทมนต์ที่สามารถสร้างภาพลวงตาเพื่อหลอกให้คนหลงป่าได้ ว่ากันว่าถึงจะดุร้ายแต่ทิกบาลังสามารถสยบให้เชื่องได้ ด้วยขนสีทองหนึ่งเส้นที่อยู่บนแผงท้ายทอยของมัน หากใครสามารถถอดขนกายสิทธิ์นี้ได้มันจะยอมเป็นทาสรับใช้ ไปจนกว่าเขาคนนั้นจะสิ้นอายุขัยจากไป มันจึงจะเป็นอิสระอีกครั้งครับ แต่บางตำนานก็เล่าว่ามันเป็นอสุรกายที่น่ากลัวมากๆ ที่อยู่อาศัยของมันอยู่ที่ป่าลึกของฟิลิปปินส์โดยตามความเชื่อของชาวบ้านทิกบาลังชอบกินคนเป็นอาหาร โดยการล่อลวงเหยื่อเข้าไปในป่าและทุบตีอย่างไร้ความปราณี ทุกวันนี้ถึงแม้มันจะเป็นตำนานและเรื่องเล่า แต่ทิกบาลังก็ได้ปรากฏตัวในสื่อต่างๆ ทั้งในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์อีกมากมายครับ มันคือสุนัขสามหัวที่มีหางเป็นงูและมีลำตัวเป็นสิงโต และมันเป็นตำนานสัตว์ดุร้ายสุดน่ากลัว ที่ถูกเล่าขานกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ เซเบรัสสุนัขเฝ้าประตูนรกในปกรณัมกรีก มันเป็นลูกของอิคิดนา เป็นปีศาจที่มีรูปร่างครึ่งผู้หญิงครึ่งงูและไทฟอนครับ โดยเซเบรัสจะมีลักษณะเป็นสุนัขที่มีหลายหัว แต่โดยปกติทั่วไปจะมี 3 หัวมีหางเป็นงูและมีลำตัวเหมือนสิงโตครับ หน้าที่ของเซเบรัสก็คือคอยเฝ้าทางเข้าปรโลก ไม่ให้วิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วหนีออกไป และยังคอยป้องกันไม่ให้ผู้ที่มีชีวิตอยู่ผ่านเข้าไปได้ จากตำนานของเอเนียสเพื่อให้ดวงวิญญาณคนตายไปสู่แดนยมโลกได้อย่างปลอดภัย ชาวกรีกโบราณเชื่อกันว่านอกจากพวกญาติๆจะนำเงินใส่ปากศพแล้ว เพื่อให้ดวงวิญญาณผู้ตายใช้เป็นค่าแจวเรือแก่เครอน พวกเขายังต้องนำขนมปังใส่โลงศพด้วย เพื่อเป็นของฝากให้แก่เจ้าอสุรกายเซเบรัสครับ ตำนานของเจ้าอสุรกายเซเบรัสโด่งดังมากๆ จนมีการสร้างนิยายการสร้างออกมาเป็นหนัง และการ์ตูนออกมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้ครับ